เป็นลูกค้าประจำกันมานานมากเลยเนาะตั้งแต่
ใช่ค่ะ 2-3 ปีแล้วค่ะ
ปี221อะนะตอนนี้ 24 3 ปีแล้วตอนนั้นเป็นสิวหนักมาก
ใช่ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ หนักมากค่ะแล้วก็ใช้ครีมทุกอย่างค่ะมาเรื่อยๆแล้วก็เลเซอร์หน้ามาด้วยค่ะ
อ่า ตอนนั้นใช้ครีมครบเซตเลยแล้วก็ฉายแสงด้วยตอนนี้สิวหายหมดแล้วเนาะหมดแล้วแล้วก็ยังเป็นลูกค้าประจำของคลีโออยู่ตอนนี้หน้าใสแล้วไม่มีสิวแล้วเนาะที่สำคัญก็คือต้องยังไงก็ต้องกันแดด
ใช่ หมดแล้ว <laughs> ค่ะ
นะคะเพราะว่าเดี๋ยวฝ้ากระจุดด่างดำริ้วรอยจากแสงแดดเนี่ยจะเริ่มมาแล้วเราต้องป้องกันสุดๆเลยเนาะเพราะว่าหน้าใสแล้วใสปิ๊งเลยเนาะฝากถึงคนที่เป็นสิวหรือฝ้ากระตอนนี้หน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ใช่ใช่ <laughs> ใช่ใช่ค่ะ ค่ะถ้าส่วนถ้าเป็นสิวเยอะค่ะอย่างอิวค่ะเป็นสิวเยอะอยู่แล้วค่ะตอนนั้นด้วยความใช้ครีมแบบมั่วด้วยค่ะแล้วก็ใช่ค่ะแล้วทำให้เป็นสิวเหอะหนักมากตอนนั้นก็ยิ่งดูหน้าตัวเองแล้วก็
อ๋อ อ่า
ยิ่งกลัวหน้าตัวเองก็เลยตัดสินใจมาที่นี่ค่ะ
ที่คลีโอเนาะใช่
ใช่ค่ะรักษาแล้วเขาทางคลินิกค่ะไม่ได้เลี้ยงไข้อะไรเลยค่ะพอหยุดใช้ครีมอะไรก็หน้าก็คือดีขึ้นปกติเลยค่ะถ้าไปที่อื่นค่ะบางที่เขาจะเลี้ยงไข้อะค่ะถ้าหยุดใช้ครีมของเขามันก็จะสิวเห่อะขึ้นอีกอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ใช่ อืม ตอนนี้หน้าใสแล้วดีใจจังเลยแล้วก็ให้คลีโอครีมดูแลทำให้ผิวแข็งแรงเนาะแล้วถ้าใครมีปัญหาปรึกษาได้ทางแชทได้เลยไม่รู้จะหาทางออกยังไงก็มาที่คลีโอเลยนะแล้วเจอกันทุกสาขาค่ะบ๊ายบาย
<laughs> ใช่
รีวิวเยอะสุดแล้วไม่หยุดณจุดนี้นะ ประสบการณ์ 20 ปี ถ้าไม่ดีก็คงไม่ได้ปะ ปรึกษาฟรีทัก inbox เพจคลีโอเลยจ้า ระวังแบรนด์ลอกเลียนแบบด้วยนะเด้อ